ทำอะไรอะ หาทิศทางการผ่าตัดเจอหรือยัง
ส่างแล้วเหรอ ไม่ปวดหัวแล้วเหรอ งั้นก็ไปเถอะ ไปกินอาหารเช้าด้วยกัน
เวลาไหนแล้วยังมีใจมากินอาหารเช้าอีก
คุณยังมีใจดื่มเหล้าเลย ทำไมผมถึงจะกินข้าวไม่ได้
ฉัน
ผมรู้ว่านั่นเพราะคุณทำเพื่อผม กลัวผมเสียชื่อเสียงและศักดิ์ศรี แต่ซูเหวยอัน ผมอยากจะถามคุณ คุณคิดว่า ทำไมผมถึงต้องทำการผ่าตัดนี้ให้นายพลกุยาเตล่ะ
ฉันจะไปรู้ได้ยังไง เป็นเพราะนายพลเล็งปืนมาที่คุณ หรือเป็นเพราะว่าคุณต้องการแข่งกับอีเลียสอะ
ซูเหวยอัน ผมเป็นหมอ มีเหตุผลเดียวเท่านั้นที่ทำการผ่าตัดผู้ป่วย คือเพราะผู้ป่วยมีข้อบ่งชี้ว่าต้องผ่าตัด จำเป็นต้องเข้ารับการผ่าตัด ทำไมคุณไม่เชื่อผม
ฉันเชื่อคุณ แต่ฉันตรวจหาทุกเคสที่มีภาพไม่ชัดเจนเท่าที่จะหาได้แล้ว ไม่มีกรณีที่คล้ายกับของนายพล
ดังนั้นคุณเลยยอมแพ้ สิ่งที่มหาวิทยาลัยแพทย์หัวเหรินสอนคุณคือ คุณจะยอมแพ้ได้อย่างนั้นเหรอ
ทำอะไรอ่ะ
โง่จริงๆด้วย มิน่าถึงได้เป็นนักศึกษาที่ลาออกกลางคัน
ฉันไม่ใช่นักศึกษาที่ลาออกกลางคัน ฉันมีวุฒิปริญญาตรีนะ
ปริญญาตรี ตอนอยู่ในชั้นเรียนที่มหาลัยนะ ความรู้ที่อาจารย์กู้สอนคุณ ผมว่าคุณลืมไปหมดแล้วล่ะ ผมไม่รู้จริงๆว่าคุณจับพลัดจับผลูจบปริญญาตรีมาได้ยังไง นักเรียนทุกคนในคลาสนี้ของเราจะพูดคุยเรื่องแนวคิดการวินิจฉัยเนื้องอกในกะโหลกศีรษะและสมอง โดยผสมผสานกับการปฏิบัติแบบคร่าวๆ เราเห็นได้ชัดเจนว่า ซี ที สแกนของผู้ป่วยที่จริงไม่อาจเห็นรอยโรคที่ชัดเจนได้ แต่พอเรามาดู เอ็ม อาร์ ไอ เราจะมองเห็นได้ชัดเจนถึงรอยโรคที่ก้านสมองของผู้ป่วยไม่ใช่เหรอ
อาจารย์กู้ ถ้าหาดูผล เอ็ม อาร์ ไอ แล้วยังไม่พบความผิดปกติที่ชัดเจน งั้นหมอควรทำยังไงคะ
ควรติดตามผลทางคลินิก ใช้ประสบการณ์เพื่อตัดสินความรวดเร็วของการลุกลามของโรค เพื่อกำหนดช่วงเวลาสำหรับติดตามผล
งั้นหมอจะต้องเชื่อถือประสบการณ์ทางคลินิกหรือเครื่องมือที่มีความแม่นยำคะ
หมอรักษาโรค ยึดแนวทางเป็นหลักเกณฑ์ ใช้ความรู้เป็นพื้นฐาน ใช้ประสบการณ์เป็นเครื่องมือประกอบกับผลการตรวจที่รัดกุม จึงจะสามารถระบุรอยโรคจำเพาะได้อย่างมีประสิทธิภาพและแม่นยำ หลีกเลี่ยงความล่าช้าและการวินิจฉัยที่ผิดพลาดดังนั้นผมหวังว่าทุกคนจะจำไว้ให้ดีว่าให้เครื่องจักรทำงานเพื่อเรา พัฒนาหลักคิดทางคลินิกของตัวคุณเอง จึงจะถือว่ารับผิดชอบต่อผู้ป่วยอย่างแท้จริง
คุณจำฉันได้
ดังนั้นที่คุณขยันถามคำถามผมในชั้นเรียน ก็เพราะหวังว่าผมจะจำคุณได้อย่างนั้นเหรอ
ไม่ใช่แน่นอน
คำถามที่ตัวเองถามขึ้นมาตัวเองกลับลืมคำตอบไปแล้ว
ให้เครื่องจักรทำงานเพื่อเรา แต่คุณกล้าเดิมพันได้ยังไงว่าอีกหนึ่งเดือนจะเห็นความผิดปกติ
ตอนผู้ป่วยเดินมีลักษณะพิเศษยังไง
เซไปเซมา ร่างกายทรงตัวไม่ได้ เดินลากเท้า
ลักษณะแบบนี้จะพิจารณาว่าเป็นโรคอะไรได้บ้าง
ท่าทางเหมือนคนเมา ขาอ่อนแรง โรคเดินเซเพราะสมองน้อย
การพูดจาของผู้ป่วยมีลักษณะพิเศษยังไง
พูดจาติดขัดไม่ชัด การควบคุมกล้ามเนื้อในการพูด ผิดปกติ
อาการสำคัญของผู้ป่วย
คุณยืนอยู่ชั้นล่างก็สามารถยิงหัวคุณได้ด้วยปืนนัดเดียว แต่ตอนนี้ไม่ได้นะ
ความสามารถในการยิงปืนลดลง ฮะ ความคล่องตัวของแขนขาลดลง
ดังนั้น
ดังนั้นให้พิจารณาว่ารอยโรค อยู่ที่ก้านสมอง
ยังดี คือว่ายังไม่ได้ส่งคืนอาจารย์หมด
ทุกวันนี้เทคโนโลยีการถ่ายภาพก้าวหน้าไปมาก มันยังไม่สามารถเห็นอาการของโรคได้เลยล่ะคะ
อาจเป็นเพราะตำแหน่งที่ซ่อนเร้น หรืออาจเป็นเพราะเพิ่งเป็นระยะเริ่มแรกของโรคด้วย แต่ยังไงซะ สัญญาณที่บ่งบอกจากร่างกายของผู้ป่วยแม้เพียงเล็กน้อยทุกสัญญาณเราในฐานะแพทย์ ไม่สามารถละเลยได้ทั้งนั้น หนึ่งเดือนต่อมา
ท่านนายพล ผล เอ็ม อาร์ ไอ เผยให้เห็นว่าก้านสมองมีสัญญาณผิดปกติ ลำดับต่อไปปล่อยให้เป็นหน้าที่ของคุณหมอกู้เถอะ ได้โปรดเชื่อใจเขา
ทำลายศัตรู